พื้นที่สหรัฐกว้างใหญ่นะคะและคนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งก็มีเป็นจำนวนมากค่ะดังนั้นนะคะหลายคนก็ตั้งคำถามถึงความโปร่งใสรวมไปถึงการทุจริตที่อาจเกิดขึ้นได้หรือเปล่าสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐวันนี้ไปไขคำตอบพร้อมกันกับคุณพลอยค่ะ
ค่ะคุณจูคุณผู้ชมคะสำหรับสหรัฐอเมริกานะคะในการเลือกตั้งเนี่ยค่ะเขาจะมีกฎหมายระดับประเทศในการควบคุมการเลือกตั้งทั้งหมดนะคะรวมถึงการเลือกตั้งที่มีความซับซ้อนมีหลายระดับนะคะไล่เลียงไปตั้งแต่ในระดับท้องถิ่นยาวไปจนถึงระดับประเทศนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้การทุจริตการเลือกตั้งของสหรัฐเกิดขึ้นได้ยากแล้ววันนี้เราจะพาไปทำความเข้าใจกันนะคะก่อนอื่นมาติดตามกันก่อนเลยสำหรับระบบการเลือกตั้งของสหรัฐค่ะที่เป็นการเลือกตั้งแบบกระจายอำนาจนะคะมีความสำคัญอย่างไรอันดับแรกเลยค่ะมีหลายระดับอย่างที่บอกไปนะคะไล่เลียงไปตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับประเทศค่ะและมีการจัดการเลือกตั้งแบบกระจายอำนาจที่มีเขตอำนาจศาลที่เป็นอิสระต่อกันนะคะในการดูแลจัดการทางกฎหมายได้อยู่หลายพันเขตเลยค่ะเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะทุจริตการเลือกตั้งในระดับที่สามารถเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งได้นี่คือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะรวมถึงระบบการป้องกันการทุจริตเนี่ยค่ะมีหลายชั้นนะคะทำให้การตรวจสอบการทุจริตเป็นไปได้โดยง่ายมีข้อสังเกตนะคะสำหรับการทุจริตการเลือกตั้งของสหรัฐในระดับสูงหรือว่ากว้างขวางคือขบวนการเนี่ยจะต้องคิดกันใหญ่มากเลยนะคะมีการวางแผนกันหนักมากๆเพื่อหลบหลีกระบบการตรวจสอบที่มีอยู่ในทุกจุดและทุกระดับของการเลือกตั้งค่ะแล้วก็ต้องมีผู้ร่วมขบวนการเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่มีประชากรอยู่เป็นจำนวนมากนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะเก็บงำความลับในการออกก่ออาชญากรรมครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ยากมากทีเดียวค่ะ ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีการจับตาค่ะจากการกล่าวหาของทางโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะคะก็คือการเลือกตั้งล่วงหน้าผ่านทางไปรษณีย์นั่นเองนะคะมาดูกันหน่อยค่ะว่าเขามีการป้องกันอย่างไรบ้างเพื่อไม่ให้เกิดการทุจริตการเลือกตั้งนะคะที่จริงแล้วสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าของสหรัฐผ่านทางไปรษณีย์เนี่ยแนวทางในการจัดการก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละรัฐนะคะอย่างเช่นผลการนับคะแนนเนี่ยค่ะการนับผลบางรัฐเนี่ยเขาก็จะนับจากการประทับตาไปรษณีย์นะคะแม้ว่าจะมาถึงหลังจากวันเลือกตั้งก็ตามก็ยังจะนับผลอยู่แต่ว่าบางรัฐเนี่ยค่ะเขาก็จะนับผลเฉพาะไปรษณีย์ที่ส่งมาภายในวันเลือกตั้งเท่านั้นค่ะแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันในทุกรัฐค่ะนั่นก็คือผู้ที่ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าผ่านทางไปรษณีย์นะคะจะต้องมีการลงชื่อรับรองค่ะรวมถึงการบังคับให้นำบัตรเลือกตั้งที่มีการลงชื่อรับรองแล้วนั้นนะคะไปให้ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่าพยานลงชื่อรับรองอีกต่อหนึ่งด้วยค่ะซึ่งก็นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะที่จะมีการตั้งตัวแทนของ2พรรคใหญ่ค่ะมีทีมทำงานขึ้นมานะคะในการตรวจสอบลายเซ็นที่อยู่บนบัตรเลือกตั้งค่ะป้องกันการทุจริตนั่นเองนะคะก็ จะเป็นไปได้ยากเลยที่จะมีการปลอมแปลงลายเซ็นหรือว่าเอกสารเกิดขึ้นนะคะเพราะเขาก็จะไปตรวจสอบกับลายเซ็นที่มีอยู่ในระบบนั่นเองนะคะรวมถึงขั้นตอนเสริมพิเศษค่ะนั่นก็คือการใช้เครื่องมือในการติดตามบัตรเลือกตั้งทั้งแบบออนไลน์และแบบแมนนวลก็คือการตรวจสอบด้วยมือนะคะเพื่อความแม่นยำมากยิ่งขึ้นรวมถึงผู้ที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งผ่านทางไปรษณีย์เนี่ยนะคะก็สามารถตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอนผ่านทางออนไลน์ค่ะตั้งแต่ไปรษณีย์นั้นเนี่ยมาถึงตัวนะคะแล้วก็มีการ ลงคะแนนส่งผลกลับไปยังส่วนกลางนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะมาดูกฎหมายระดับประเทศที่น่าสนใจกันหน่อยนะคะสำหรับกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งค่ะก็จะมีการบังคับให้มีการตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงรายชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่จัดการเลือกตั้งค่ะเขาเป็นกฎหมายของทางสหรัฐเลยนะคะจะมีการใช้อยู่หลายช่องทางด้วยกันอย่างเช่นการเปรียบเทียบฐานข้อมูลในระดับรัฐแล้วก็ระดับประเทศนะคะเพื่อประสานงานกันกับรัฐอื่นๆนะคะในกรณีของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยได้ย้ายถิ่นฐานออกไปจากที่เดิมค่ะมีการกำหนดบทลงโทษการทุจริตนะคะที่มีโทษสูงเป็นอย่างมากเลยนะคะการทุจริตการเลือกตั้งอย่างเช่นการลงหลายใบการปลอมแปลงหรือว่าจงใจที่จะให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะคะเหล่านี้ก็ล้วนจะเป็นการทุจริตการเลือกตั้งทั้งสิ้นเลยนะคะรวมถึงระบบความรักษาความปลอดภัยนะคะสำหรับกล่องรับบัตรเลือกตั้งอันนี้ก็จำเป็นเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีการออกแบบให้กล่องเนี่ยไม่สามารถ ขโมยบัตรเลือกตั้งได้เป็นวัสดุกันไฟด้วยนะคะเพราะว่าเคยเกิดเหตุกรณีที่เผากล่องรับบัตรเลือกตั้งค่ะมีการยึดติดไว้กับพื้นนะคะไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายรวมถึงการที่ต้องมีกล้องวงจรปิดนะคะติดตั้งไว้บริเวณที่มีกล่องรับบัตรนั่นเองค่ะเหล่านี้นะคะก็เป็นแนวทางในการป้องกันการทุจริตการเลือกตั้งของสหรัฐนะคะที่ต้องบอกว่าค่อนข้างเข้มงวดเป็นอย่างมากนะคะเนื่องจากว่ามีกฎหมายที่เข้มงวดรวมถึงการตรวจสอบและการเลือกตั้งที่เป็นระบบแบบกระจายอำนาจนั่นเองค่ะคุณจูค่ะ
ขอบคุณคุณพลอยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ